สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาเปลี่ยนวิทยุนะครับของ Vios ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสาม นะครับ ก็คือวิทยุตัวนี้นะครับ ส่วนมากอาการที่ชอบเจอนะครับ ก็คือหน้าจอเสียนะครับ จอซีดมองไม่เห็นแต่เครื่องเปิดติดนั่นเอง นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนกันเลย หลังจากที่เราเตรียมวิทยุนะครับ มาแล้วนะครับ ก็ ทำการมาถอดเปลี่ยนนะครับ นี่ไงอาการ อาการยอดฮิตนะครับ หน้าจอซีด อันนี้ก็คือเปิดเครื่องติด แต่ว่า มีเสียง มีเสียงนะครับ แต่ว่ามองหน้าจอ ไม่เห็นอะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิธีการถอดขั้นแรกกันเลย ขั้นแรก อันแรกนะครับ แกะอันหนึ่ง อันสอง อันสาม แล้วก็อันที่สี่ นะครับ ให้แกะตามลำดับ แล้วก็ไปแกะวิทยุนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวด้วยนะครับ ใช้เล็บจิกดึงออกมาเลย หนึ่งชิ้นหลุดออกมาแล้วนะครับ มันจะมีเดือยตรงนี้ ระวังหักด้วยนะครับ แต่มัน ก็ไม่ค่อยหักง่ายเท่าไหร่ สองชิ้น อ่า อันที่ ปลั๊กสีชมพูนั่นก็คือมันจะเสียบเข้ารูเนี่ยนะครับ มันจะทำให้มันแน่น อ่า มาต่อกันชิ้นที่สาม เอาเปลี่ยนมือจับกล้องก่อน สามชิ้น มือเปล่าล้วนๆเลยนะครับ ชิ้นที่สี่เนี่ยดึงออกมาได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่เอาตัวนี้ออกมามันจะถอดวิทยุ ออกมามันก็ติดอยู่ดีนะครับ ต้องเอาออก ทีนี้ต้องใช้ไขควงนะครับ ปากแฉกสี่ตัวนะครับ ข้างละสอง ตัวสุดท้าย ถอดตัวสุดท้ายเสร็จนะครับ มันก็จะเหลือ มันจะเป็นคลิปล็อกนะครับ สี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว เนี่ยเรามาดู ตามนี้ก็ได้นะครับ จะเห็นชัด หนึ่งตัว สองตัวนะครับ สามตัว ก็สี่ตัว ก็ให้งัดตาม คลิปล็อกนะครับ มันจะได้หลุดง่ายหน่อย ปึ๊บ หลุดแล้ว ทีนี้ เวลามันหลุดออกมานะครับ มันจะเหมือนมีอะไรรั้งอยู่ข้างหลัง ก็คือมันจะมีชุดสายไฟอยู่นั่นเอง นะครับ เราต้องถอดชุดสายไฟตัวนี้ก่อน จะเป็น สายไฟ ที่เข้ามายังไฟฉุกเฉิน แล้วก็ สายไฟนาฬิกานะครับ จะเป็นตัวกดอยู่ข้างหลังนะครับ ใช้เล็บจิก แล้วก็ดึงขึ้น เรียบร้อย แล้วก็ เอาออกมานะครับ ก็ยังจะเหลือชุดสายไฟอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ต้องดึง หน้ากากวิทยุออกมาก่อนนะครับ ค่อยถอด จะมีแจ็คทั้งหมด สี่ตัวนะครับ อันเสาอากาศนะครับ ถอดออกได้เลย ถอดออกได้เลยนะครับ เพราะว่าแจ็คมันจะเป็น ไซส์บังคับอยู่ ไม่สามารถที่จะ เสียบรวมกันได้ ก็เอาออกไปนะครับ ของเก่าไปของใหม่มา ของใหม่ก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ วิธีการใส่ก็ ทำขั้นตอน เหมือนย้อนถอยหลัง กับตอนถอดนะครับ ก็ไม่ยาก ผมจะกรอเร็วแล้วนะครับ เสียบปลั๊กให้มันครบทุกตัวนะครับ หลังจากแน่ใจว่าเราเสียบปลั๊กครบแล้วก็ ยัดมันกลับคืนเข้าไป อย่าลืมปลั๊กตรงนี้นะครับ ถ้าลืม คุณจะต้องแกะออกมา ใหม่นะครับ มันจะเสียเวลา ใช้มือกดดันเข้าไปได้เลยกึบ ลองเปิดทดสอบ โอเคครับ ทำงานปกติ ทีนี้ก็ ใส่น็อต แล้วก็ประกอบกลับได้เลย เป็นไงกันบ้างครับในการ ถอดเปลี่ยนวิทยุของ Vios นะครับ ง่ายๆแบบนี้ ทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับในการติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันมาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม